ภาพรวมของประเทศเยอรมันตอนนี้นะคะ มันจะมีสมัยสงครามโลกครั้งที่สองผู้ชายเนี่ยบางส่วนก็คือถูกจับไปก็จะเหลือแต่ผู้หญิงเด็กหรือผู้สูงอายุอะค่ะฟื้นฟูประเทศในตอนนั้น แล้วก็มีการนำต่างชาติเข้ามาเช่นตุรกีอย่างเงี้ยค่ะเข้ามาช่วยในการฟื้นฟูทำให้มาในปัจจุบันนี้ค่ะก็คือเป็น generation ที่เรียกว่าวัยวัยรุ่นหรือวัยกลางคนในวัยทำงานจริงๆอะค่ะน้อยก็เลยมีการเปิดโอกาสให้ชาวต่างชาติจากประเทศที่สามอะค่ะถ้ามีความรู้ทางวิชาชีพหรือเป็นสายอาชีพใดที่มีใบรับรองหรือมีใบจบและเทียบเท่ากับการเรียนในประเทศเยอรมันได้ก็คือสามารถไปทำงานได้เลยแต่ก็ต้องมีภาษาเยอรมันที่ดีด้วย ที่อยู่ในประเทศเยอรมันเลยนะคะก็ค่อนข้างที่จะยากด้วยภาษา ดังนั้นเนี่ยถ้าใครที่ เลือกเรียนตั้งแต่มัธยมค่ะเลือกเรียนภาษาเยอรมัน จะมีโอกาสตรงที่ว่าเมื่อจบ จบมัธยม พร้อมภาษาเยอรมันเนี่ยก็สามารถไปสอบให้ได้ในระดับ บี สอง บี สอง นี่ถือว่าสูงเลยนะคะระดับสี่ แล้วก็สมัครขอวีซ่าเพื่อที่จะไปเรียนต่อ ก็จะต้องไปเรียนภาษาต่อที่นั่นอีกหนึ่งปีไปปรับตัวอีกหนึ่งปีก่อนที่จะได้เข้ามหาลัยเพราะมหาลัยที่นั่นก็คือถ้าจะเอาแบบฟรีก็ต้องเป็นหลักสูตรภาษาเยอรมันอันนี้เรียกว่าคนที่ตั้งใจจะไปเรียนมหาลัยในประเทศเยอรมันก็คือต้องเลือกเรียนภาษาเยอรมันตั้งแต่อยู่มัธยมแต่ถ้าไม่มีภาษาเยอรมันเลยตั้งแต่ต้นก็ต้องก็ต้องเรียนภาษาเยอรมันให้ได้ในระดับถ้าขั้นต่ำก็ บี หนึ่ง แต่ถ้าจะเอาให้สามารถเลือกอาชีพได้อย่างอิสระในประเทศเยอรมันคือต้องได้ บี สอง การที่จะให้ได้ถึง บี สอง อาจจะใช้เวลาถึงปีถ้า บี หนึ่ง ก็ยังเร็วสุดประมาณเจ็ดเดือนถ้าคนที่สมมติว่าจบม หก มาแล้วและยังไม่รู้ที่จะไปไหนในประเทศไทยก็ยังไม่ได้มองว่าจะเข้ามหาลัยในไทยอะค่ะก็มีบางคนหรือส่วนใหญ่เลยค่ะก็เลือกที่จะมาเรียนภาษาเยอรมันในระยะเวลาประมาณเจ็ดเดือนแล้วก็เลือกที่จะไปสายอาชีพที่ประเทศเยอรมันเลยเพราะเขามองว่ามันเป็นการเป็นการได้ไปเรียนแล้วจบมาจบหลักสูตรของเยอรมันก็มีงานทำมีวีซ่าอยู่ที่นั่นได้ หรือจะขอสัญชาติเยอรมันก็ได้ ขอไว้ประมาณสี่สิบห้าเพราะว่าคนเหล่านี้จะต้องไปเรียนในโรงเรียนด้วยนะคะก็จะต้องไปเจอกับอาจจะมีเด็กวัยรุ่นด้วยที่เรียนอยู่ ก็ต้องดูว่า เป็นวัยที่ยังพร้อมที่จะเรียนภาษา พูดแบบนี้สี่สิบหกยังมีเลยนะคะที่ไปแล้วเนี่ยแต่ด้วยความที่ยัง active มากๆเรียนภาษาได้ดีเข้ากับเพื่อนๆในห้องเรียนได้ไม่ได้มีปัญหาเลยดังนั้นอายุไม่ได้จำกัดค่ะ